สวัสดีครับผมพันพยากรณ์จากเพจพันพยากรณ์ทายดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกา 2568 คลิปนี้เป็นคลิปทายดวงแบบลัคนาราศีท่านใดที่ไม่รู้ลัคนาตัวเองก็สามารถทักไปในส่วนของแชทเพจบ้านฟ้านะสอบถามลัคนาได้เลยนะครับทางเรามีบริการเช็คลัคนาให้ฟรีอยู่แล้วนะไม่ใช่ทางบ้านแดงบ้านดำนะบ้านฟ้าที่เดียวรวมถึงท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักไปในส่วนของแชทเพจบ้านฟ้าพันพยากรณ์ทางเรามีเอฟมีคนรอตอบทัน24 ชั่วโมงอยู่แล้วคลิปนี้จะเป็นการอธิบายหลักดาวรูปแบบการทายเหมาะสำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชาโหราศาสตร์รวมถึงท่านใดที่อยากฟังการพยากรณ์แบบเฉยๆไปเลยไม่ต้องสนใจเรื่องของภาควิชารับฟังได้ด้วยการทายดวงเป็นทายแบบมหาภาคไม่ใช่ทายบุคคลฉะนั้นฟังไปไกลๆไปไม่ใช่สาระสำคัญของชีวิตดูเพื่อเป็นกำลังใจอะไรที่ไม่ดีก็เก็บเอาไว้ระวังไม่ต้องไปกังวลใจไม่ต้องไปคิดมากนะครับ พี่น้องลัคนาราศีกรกฎนะครับมาแล้วจ้า พระเอกออกทีหลังใช่ไหมฮะ <laughs> คือที่ผ่านมาเนี่ยผมจะเอากรกฎมาก่อนเสมอนะสังเกตได้ทุกลัคนาทุกเดือนทุกสัปดาห์ต้องมีกรกฎคลิปแรกๆนะแมตช์นี้เปลี่ยนใหม่นะเอามาท้ายสุดนะเก็บไว้ทีหลังนะราศีอื่นได้แจ้งเกิดเขาบ้าง <laughs> เอามาเข้าเรื่องกันครับไม่พูดก็ไม่ได้นะครับพฤหัสทับลัคนามาตรฐานเป็นมหาอุด จำจริงๆนะดีจัดๆนะแทบจะใช้คำว่าดีแม่งทุกเรื่องป่วยๆที่เผลอๆมึงหายนะเอาติดต่อการพูดคุยกันประสานงานต่างๆนี้ได้หมดถ้าสดชื่นโดยเฉพาะช่วง9วันแรกที่พฤหัสยังไม่เดินถอยนะพี่น้องปูอยากทำอะไรลุยได้เลย จริงๆหลังวันที่9ไปก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับนะแต่ว่ามันจะออกแบบลูกอืดลูกหนืดนิดนึงนะกับอีกเรื่องคือเรื่องของสุขภาพไหนๆก็พูดถึงวันที่9แล้วผมขอรวบเลยนะครับจะได้ไม่งงนะช่วงวันที่9ที่พระราหูซึ่งเป็นเกษตรแกติดพิษครุฑนะครับฉะนั้นระวังเรื่องของภูมิแพ้ระบบหายใจการติดพิษเนี่ยนะมันแปลว่าการติดเชื้อได้ง่ายนั่นแหละนะจะระวังเรื่องของการหายใจไปตลาดไปโลตัสคาฟูบิ๊กซีพวกเนี่ยใส่หน้ากากเลยนะครับแล้วมาติดพิษเอาตอนที่ราหูแกเป็นเกษตรแล้วถือว่าแรงอยู่นะมันแบบราหูดาวธาตุลมมันแรงนะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการลื่นไถลลมบังตาฝุ่นเข้าตาก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย4พฤศจิกายน 10:21 ถึงวันที่28พฤศจิกายน 1:43 เรียกว่าช่วง24วันนี้พระศุกร์กลับบ้านเป็นเกษตรคาลืมพันธุเลยบ้านเนี่ยให้โชคให้ลาภนะมึง มึงเอาเลขไปซื้อเลยนะเลขบ้านเลขรถดีซื้อหวยเดี๋ยวนี้เลยสภาพคล่องก็โอเคด้วยนะครับพอหลังจากวันที่28ไปก็ไม่ได้แย่อะไรครับถึงตัวศุกร์จะเป็นปรักก็จริงแต่ก็ถือว่าเสียไม่มากแต่ยังไงก็ดีนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับผมว่าแนะนำให้ทำในช่วง24วันดีกว่านะครับก็คือวันที่4ถึงวันที่28เนี่ยเหมาะกว่าเพราะยังไงศุกร์เกษตรเนี่ยมันก็ดีกว่าการที่ศุกร์เป็นประอยู่แล้วแล้วก็บวกกับช่วงระยะ24วันนี้พระอังคารเองก็เป็นเกษตรราหูก็เป็นเกษตร เกษตร3ตัวนะไม่กลัวอะไรใช่ไหมแต่หากพ้นจาก28ไปก็เบาๆมือเรื่องการลงทุนนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะช่วง17วันแรกนะครับดาวการเงินคือดาวพระอาทิตย์เป็นนิดเนี่ยพบพันธุเลยเงินมันจะจมๆนิดหนึ่งเงินจะหน่วงๆหน่อยหรือได้ตังค์มาก็จ่ายค่าบ้านได้ตังค์มาก็จ่ายค่ารถได้ตังค์มาก็จ่ายเรื่องญาติพี่น้องครอบครัวคนแม่มึงอาจจะเกี่ยวกับพันธุอสังหาสินทรัพย์หรือว่าญาติพี่น้องเรื่องสุขภาพตัวเองสุขภาพผู้ใหญ่แต่ถือว่ายังหาได้แถมตัวอาทิตย์แกเนี่ยอยู่กับพระศุกร์ด้วยนะที่เป็นเกษตรเนี่ยมันคู่สมพลเลยนะเนี่ยยังไงเงินก็ยังดีอยู่แต่พอหลังจากวันที่17พฤศจิกาตี 3:31 ไปเนี่ยพระอาทิตย์ตัวนี้ยกเข้าปุตตะครับเอาละพระอาทิตย์มันเป็นนิดละลำพังเข้าปุตตะนี่ก็มึงเตรียมจะลงทุนอะไรอยู่ใช่ไหมนี่กูรู้เลยเนี่ยลงทุนน่ะลงได้นะเว้ยแต่กูบอกก่อนนะกำไรมันน้อยนะเนี่ยอาทิตย์เป็นนิดเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับแถมไปปักกับพระอังคารคู่ศัตรูอีกนะโอเคอังคารเขาเป็นดาวการงานเกษตรโอเคงานมันดีแต่พอพระอาทิตย์การเงินจรเข้าเป็นพินทุบาทตัวนี้เนี่ยครับเป็นนิดด้วยนะเหมือนทำงานแล้วแม่งไม่คุ้มอ่ะงานมันแข็งแรงมากงานแม่งปึกมากเลยแต่เงินแม่งน้อยชิบหายอ่ะไม่ใช่งานเฮี้ยนะครับเคสเนี่ยเงินค่าตอบแทนไม่คุ้มลงทุนไม่คุ้มแต่ถ้าแบบต้องจำเป็นต้องทำมีภาพบังคับทั้งงานหลักและงานรองและพวกนี้นะมันก็พอทำได้สรุปก็คือเรื่องของการเงินอ่ะการงานยังดีอยู่แต่พอหลังจาก17เป็นต้นไปท่านก็ต้องรอบคอบขึ้นเพราะว่าตัวของงานเงินมันดีก็จริงแต่มึงน่าจะเริ่มเก็บไม่อยู่แล้วเอาละครับรู้ภาพรวมดาวสำคัญการเดินในรอบเดือนแล้วจ้ะครับคราวนี้มาดูดาวประจำตัวกันบ้างใช่ดาวประจำตัวคือพระจันทร์คืองี้ฮะพี่น้องกรกฎครับพระจันทร์เนี่ยมันเป็นดาวประจำตัวนะดาวที่เร็วมันเล็กที่สุดอยู่ใกล้โลกมากใช้เวลาในการเดิน2วันครึ่งย้ายภพ2วันครึ่งย้ายภพโหรหรือหมอดูทั่วไปก็เลยขี้เกียจถ่ายครับเฮียมันเคยเห็นคนถ่ายไหมล่ะครับพระจันทร์เดินแม่งเดินหนึ่งอะดูดีเดินกี่รอบอะ2วันครึ่งอะถ่ายรวมๆแบบที่กูพูดในช่วงขั้นต้นเมื่อกี้แหละถ่ายดาวใหญ่จบไปเลยจริงๆมันต้องถ่ายนะครับอย่างเงี้ยและจริงๆกูก็เคยถ่ายด้วยไอ้ช่วง2วันครึ่งนะทั้ง step เงี้ยนะแต่กูเลิกเพราะว่าคนดูคลิปหลักร้อยเฮียน้อยใจเหมือนกันว่างั้นหลักพันมีบ้างไงแถมมันมีคนมาด่ากูอีกไอ้หาผู้ไปเพาะบ้างสัตว์มั่วบ้างเฮี้ยบ้างสารพัดนะกูเลิกทายแม่งแล้วกันมักง่ายบ้างนะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้กูจะหักใจกลับมาทายแบบละเอียดลง2วันขึ้น2วันขึ้นตามที่มันควรจะเป็นอีกรอบแต่เอาเป็นว่าถ้ามีคนมาด่ากูอีกหรือคนดูน้อยอีกผมจะตีความว่าคนดูไม่ชอบแนวละเอียดแบบนี้นะครับชอบแบบทายกว้างๆไม่ชอบแบบทายเจาะลึกนะฉะนั้นเวลาฟังตัวนี้คือพระจันทร์จรการเข้าแต่ละภพเนี่ยท่านต้องเอาไปอัดยับกับดาวจรเดือนที่ผมพูดในช่วงต้นเพื่อปรับใช้ในการใช้ชีวิตด้วยนะครับเข้าใจตรงกันเด้อเริ่มเข้าต้นเดือนกันเลยครับนะไม่ต้องอะไรมากระวังป่วยกันเลยเหี้ยวันที่1ถึงวันที่2พระจันทร์ตกมรณะครับนะมีป่วยมีเจ็บนะมีลูกเจ็บเล็กน้อยหรือบางท่านอาจจะมีการเดินทางแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัววันที่2ถึงวันที่4ครับพระจันทร์เข้าสู่ภาพครับดีเว้ยเทวีโชคนะแถมพระจันทร์ในเร็งดวงศุกร์นั้นจังหวัดดาวเสยเนี่ยจะช่วงสั้นๆก็จริงจะเหมาะกับการย้ายนะครับการย้ายการเปลี่ยนแปลงการย้ายงานการย้ายบ้านหรือว่าการที่เริ่มอะไรใหม่ๆช่วงนี้ก็ดีด้วยวันที่2ถึงวันที่6พระจันทร์เข้าเรือนการงานครับมาตรฐานเป็นมหาจักรโอ้โหบูมาก เรื่องงานนี่ดุเดือดเลือดพล่านงานเยอะไปไหนงานเยอะงานแน่นไอ้เหี้ยตัวเราเองก็คึกด้วยนะไอ้เหี้ยกูบู๊บ้างานเหมือนกันแต่สำหรับดวงที่ไม่มีงานเลยหรืออยู่ในช่วงพักงานหรือถูกบังคับให้แช่ช่องฟรีซนะมันจะมีความรู้สึกงุ่นง่านนิดนึง <laughs> จิตหงุดเงียวเล็กน้อย <laughs> แต่อย่าเสือกลงทุนอยู่นะไอ้เหี้ยไม่ได้เลยครับเพราะว่านอกจากพระจันทร์เป็นมหาจักรแล้วพระจันทร์ถือว่าติดพินทุบาทนะครับนับ3โดนราหูชนะก็อย่าเพิ่งไปเสี่ยงจะดีกว่าวันที่6ถึงวันที่8พระจันทร์ได้มาตรฐานเป็นมหาอุดเยี่ยมไปเลยนะการเจรจาการติดต่อสื่อสารนี่แทบจะการันตีความสำเร็จไปเลยแต่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพแบบไม่คาดฝันหน่อยนึงเพราะว่าจรโดนทั้งมฤตยูและพระเกตทั้งคู่นะครับก็เรียกว่าดาวเกินคาดดาวเหนือน้ำวันที่8ถึงวันที่10พระจันทร์เข้าวินาศโอ้โหเสียทุกเรื่อง <laughs> เสียทุกประตู2วันครึ่งเนี่ยไอ้8กับ10เนี่ยนะถ้าท่านทำงานประจำนะกูว่าลาหยุดดีกว่าถ้าเกิดเป็นเจ้าของกิจการก็แบบพักร้อนสัก2วันปิดสัก2วันหากจำเป็นต้องทำงานอยู่ก็อย่าไปเดินทางไกลมากนะครับแล้วก็อย่าอยู่ที่เปลี่ยวนะเข้าวินาศเนี่ยมีโอกาสจะผิดพลาดนะโดนฉกชิงวิ่งราวกระตุกทรัพย์โดนลากอย่างเงี้ยนะหรือการดีลงานอะไรพวกเนี้ยการเจรจาพวกเนี้ยงดเลยอยู่เฉยๆอยู่ในบ้านอย่าไปเที่ยวกลางคืนด้วยนะครับวันที่10ถึงวันที่12เริ่มดีแล้วนะพระจันทร์กลับบ้านพระจันทร์เป็นเกษตรโอ้โหเป็นเกษตร4ตัวเลยเนี่ยไอ้2วันครึ่งเนี่ยศุกร์ก็เกษตรราหูก็เกษตรอังคารก็เกษตรเฮียดีทุกเรื่องไม่มีอะไรให้ระวังแล้วนะจากเฮียจัดกันดีจากแล้วมันอยากทำอะไรมันทำโลดเลยแต่อาจจะให้ระวังนิดนึงก็ระมัดระวังอย่าไปกวนตีนผู้ใหญ่ <laughs> ไม่ว่าดีนะ12ถึง15พระจันทร์ยกเข้าเรือนการเงินโอเคฟังดีๆนะดาวประจำตัวเข้าการเงินเหมือนจะดีนั่นแหละแต่โดนทั้งพระเสาร์และราหูเล็งเต็มหน้าตีนในช่วง2วันครึ่งนี้ถือว่าเฮียนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเสียรู้การโดนหลอกบางคนนู่นอาจจะไปเกี่ยวโดนหลอกแล้วมันเจ็บเนื้อเจ็บตัวแทนฉะนั้นช่วงที่12ถึง15ละวันทุกฝีก้าวนะครับลาหยุดได้ก็หยุดอยู่บ้านไปเลยนะ15ถึง17พลิกเลยครับจากเฮี้ยสุดเป็นดีสุดอีกแล้วพระจันทร์ยกเข้าพบสหัสชัดยมาตรฐานเป็นราชาโชคยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวราชาโชคในสังคมในโดดเด่นเรื่องของการดีลงานอย่างยิ่งพูดเฮี้ยอะไรคนก็เชื่อพูดห่าอะไรก็น่าเชื่อถือไปหมดโคตรดีเลยใครเป็นทรงเป็นเซลล์ ลุยให้เต็มที่คำพูดคำจาประดุจนกสาลิกานกกาละเวกแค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 วกไอ้ยาดีครับแจ๋ว ยิ่ง17กับ20ยิ่งดีใหญ่เลยพระจันทร์ได้อัมพุเกณฑ์แถมในวันนี้ช่วงนี้วันที่19เนี่ยนะพระพุธแกเลิกถอยแล้วไงกลับมาเดิมปกติอีกโชคลาภมาเต็มครับแล้วจะซื้อหวยแล้วก็ซื้อช่วงนี้ดีเหมือนกันเป็นช่วงที่2เดี๋ยวจัดหนักๆได้เลย20ถึง22พระจันทร์ยกเข้าพบปุตตะอ้าวเริ่มอะไรใหม่ๆได้แล้วครับ แต่ผลตอบรับอาจจะน้อยนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าตัวพระจันทร์แกเป็นนิดนะ22ถึง24โอ้โหช่วงนี้ระวังเลยนะพระจันทร์ยกเข้าอริโยกหน้าราหูที่ติดพิทุบาทนี่แบบเนี้ยไม่พอนะอาทิตย์จันทร์อังคารนี่ในช่วง3วันนี้แกเป็นพิทุบาทตั้ง3ตัวนะอาทิตย์ก็เป็นจันทร์ก็เป็นอังคารก็เป็นนะพิทุบาท3ตัวเรียงวันนะครับป่วยง่ายมากเลยครับ นะช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของคนที่ป่วยอยู่แล้วอาจจะมีการทรุดหรือคนที่แข็งแรงจะมีสภาวะความอึนๆหนักๆรู้สึกไม่ค่อยมีกำลังใจเหมือนมีอะไรกดบ่าช่วงนี้จะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ไอ้ในสภาวะความรู้สึกโหวงๆอย่างนี้ไม่แนะนำให้คุยกับใครมีโอกาสถูกหลอกเต็มระบบระมัดระวังด้วยนะครับพอกลับมาวันที่ 24 ถึง 27 ครับพระจันทร์ยกเข้าเล็งลัคนามาตรฐานเป็นปริวัติก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นประคู่กันไปด้วยท่านก็จะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยกล้าตัดสินใจแต่ว่าเอาเป็นว่าเบากว่าช่วง 22 ถึง 24 แหละแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักฟื้นงาน 24 ถึง 27 ในช่วงพักฟื้นท่านยังไม่ค่อยกล้านะครับช่วงนี้ผมมองว่างดการติดต่อสื่อสารและการต่อรองไปเลยนะครับไม่งั้นโดนเขาฟันหัวแบกครับเสียท่าง่าย 27 ถึง 29 พระจันทร์ยกเข้าพบมรณะประจันหน้าทั้งราหูและพระเสาร์จันทร์เสื่อมจ้าเป็นพิธุบาทเต็มหน้าเลยเฮียอารมณ์เหมือนช่วง 22 24 นั่นแหละต้องระวังเนื้อระวังตัวเยอะๆเลยอย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันสำคัญพอกลับมาช่วงปลายเดือนสุดท้ายแล้วครับ2วันครึ่งสุดท้ายครับ 29 ถึง 30 พระจันทร์วนกลับมาเข้าสู่พระดีอีกรอบหนึ่งเริ่มทำอะไรใหม่ๆได้แล้วนะครับแนะนำครับฟังไปแล้วก็จดไปด้วยถ้าเกิดมันกลับมาฟังใหม่เดี๋ยวมึงงงแล้วก็เวลาเอาไปใช้อย่างเงี้ยให้ฟังในช่วงครึ่งแรกที่ผมพูดถึงดาวใหญ่ก่อนไอ้รายย่อยเนี่ยค่อยฟังประกอบกันจะได้เอาไปใช้งานได้จริงนะครับเวลาทายดวงหรือฟังดวงต้องสามารถหยิบฉวยเอาไปใช้ได้นะครับชอบอกชอบใจสามารถกดติดตามได้ทั้ง3แพลตฟอร์มเลยนะครับทั้งบ้านฟ้าบ้านแดงแล้วก็บ้านดำสนใจอยากดูส่วนตัวสามารถทักไปในส่วนของแชทเพจบ้านฟ้าเท่านั้นนะครับนะบ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้า 1000 พยากรณ์ทางเรามีแอดมินคอยรอต่อท่าน 24 ชั่วโมงครับขอบพระคุณ